ส่องทางแบรนเดล โคโร มูอานีหน้าเป้าหมายบิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ ดานจูม่าไม่ปิดโอกาสกลับพรีเมียร์ลีกหรอกนะ โรเบิร์ตสันผิดหวังหงตกรอบคาราบาวคัพ คล็อปโอดเสียประตูแบบไม่จำเป็นในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางแม้ว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะพลาดป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง แต่ส่วนหน้าตราไก่ที่ชื่อมาว่าแบรนเดลโคโรมูอามานีนักเตะที่ถูกเปลี่ยนตัวมาในช่วงหลายปลายครึ่งแรกแบบเซอร์ไพรส์ในนัดชิงชนะเลิศเมื่อลงมาก็สร้างความแตกต่างในแดนหน้าได้อีกด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับทางแบรนเดลโคโรมูอานีให้ดีกว่านี้กันสักหน่อยเพื่อจะไขคำตอบว่าทำไมบิ๊กทีมทั้งอาร์เซนอลแมนยูและก็ Liverpool ถึงจะได้ตัวเขาคนนี้ไปร่วมทีม โดยแบรนเดลโคโลมูอามานีนี่เกิดวันที่ ห้า ธันวาคมชีวิตของเจ้าหนูรายนี้เริ่มต้นที่ชุมชนที่ชื่อมาว่าวีวรพอยต์เป็นชุมชนในชานเมืองตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปารีสโดยเส้นทางของการค้าแข้งเริ่มต้นในการเล่นกับทางท้องถิ่นที่ชื่อว่าทรีเบฟรัชและก็ทีมเชลซีตั้งแต่ชุด ยู สิบเอ็ด ปีถึง ยู สิบหก ปีด้วยผลงานที่ไปเตะตาแมวมองทำให้จากเส้นทางฟุตบอลนอกลีกเริ่มต้นกับเส้นทางอาชีพจริงจังกับสโมสรน้องส์เมื่อพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นเดือนก่อนวันเกิดปี สิบเจ็ด ของเจ้าหนูรายนี้อีกด้วยครับนับว่าเป็นวันเกิดที่ดีสุดเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ โดยหลังจากอยู่ในแคมป์อะคาเดมี่ สาม ปี ก็ได้เวลากระโดดเข้าสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวในรายการ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า สโมสรน้องได้จับทางโคโรมูอานีเซ็นสัญญาอาชีพด้วยสัญญา สาม ปี เกมแรกในนามผู้เล่นชุดใหญ่เกิดขึ้นกับเกมที่เจอกับทางแซงเอเจียน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด ซึ่งในเกมนั้นได้ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลัง ซึ่งมีเวลาให้เจ้าหนูรายนี้ได้เฉิดฉายบนผืนหญ้าปราวประมาณ ยี่สิบสอง นาที ซึ่งตอนนั้นเจ้าหนูรายนี้อายุได้เพียง ยี่สิบ ปีและเมื่อเปิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า มาโคโรมูอานี่เนี่ยก็ได้ถูกยืมตัวไปใช้งานกับสโมสรโบโรนในดิวิชั่น สาม ซึ่งนั่นทำให้มีโอกาสได้ลงสนามต่อเนื่อง เมื่อไปอยู่กับสโมสรใหม่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ จากการลงเล่นไป ห้า นัดแรก ยิงได้ สาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์แต่สถานการณ์ของฟุตบอลลีกก็ไม่ต่างกับทั่วโลกนะ ที่ต้องหยุดลงด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ศูนย์หน้าที่กำลัง รุ่งต้องกลับมายังต้นสังกัดอีกครั้งในรายการถัดมาแต่เมื่อต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะฮะ นี่คือศูนย์หน้าที่พาสโมสรน้องคว้าแชมป์เฟรนช์คัพเพราะว่าเป็นผู้ทำประตูได้ในเกมแรกที่เจอกับทางตูรูชทำให้ในเกมที่สองได้เปรียบเรื่องของประตูได้เสีย รวมไปถึงผลงานตลอดทั้งฤดูกาลที่ยิงไปทั้งสิ้น สิบสอง ประตู ซึ่งเป็นการยิงฐานะนักเตะสำรอง สิบสอง ประตูที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยเมื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถึงเวลาที่ Randal Kolo Muani จะต้องก้าวออกไปเพื่อจะหาความท้าทายใหม่ๆด้วยการจดปากกาด้วยสัญญา ห้า ปี กับสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงตลาดนักเตะหน้าร้อน นักเตะรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำแอสซิสต์เปิดตัวในรายการ เด เอฟ บี คัพ และก็ทำประตูแรกในศึกบุนเดสลีกาในเกมที่เจอกับทางบาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าเกมนี้จะแพ้ไปถึง หนึ่งต่อหก แต่หนึ่งในประตูที่ยิงบิ๊กทีมได้ก็มาจากศูนย์หน้าในวัย สอง ปีรายนี้เช่นเดียวกัน หลังจากเบิกประตูแรกกับตัวเองในลีกใหม่ได้ Randal Kolo Muani ยังเป็นนักเตะที่สร้างสถิติใหม่ของบุนเดสลีกานั่นก็คือเป็นนักเตะคนแรกที่ทำไปถึง เก้า แอสซิสต์ใน สิบสาม คนเกมแรก แถมยังยิงไปถึง แปด ประตูในทุกรายการในครั้งนี้ สำหรับในนามทีมชาติฝรั่งเศสโคโรนคนนี้ก็ได้เปิดตัวกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ และก็ทำประตูนะฮะ ประตูแรกในนามทีมชาติหลังจากลงเล่นได้เพียงแค่หนึ่งเดือน ในเกมที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป สามต่อหนึ่ง เจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เจ็ด นัด และยังได้ลงเล่นในเกมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่โตเกียวในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นได้ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ในเกมที่ชนะออสเตรียไป สองต่อศูนย์ จะด้วยบุตรเพสันนิวาสส่งหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะ โดยโคโรมูอานี่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง สาเหตุหนึ่งก็มาจากทางคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูก่อนหน้าแอเวอเรซิกถูกตัดชื่อออกด้วยอาการบาดเจ็บในครั้งนั้น เมื่อโอกาสมาถึงก็ไม่ทำให้ผิดหวังแต่อย่างใด ในเกมที่เจอกับทางโมร็อกโกในรอบรองชนะเลิศ แม้ว่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ก็สามารถเป็นนักเตะที่ได้ถูกขนานนามได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำประตูได้เร็วที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งได้ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่อุสมานเดเมเล่ในช่วงนาที เจ็ดสิบเก้า หลังจากนั้นเขาใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบสี่ วินาที ก็สามารถเปิดประตูแรกในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นประตูที่เร็วที่สุด อันดับ สาม จากการเปลี่ยนตัวสำรองในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก อีกทั้งในเกมที่เจอกับทางอาร์เจนตินาเอง ยังเป็นนักเตะเพียงแค่สองคนที่ยิงจุดโทษเข้าประตูไป แม้ว่าจะผ่านไปแล้ว สี่ต่อสอง ก็ตามที โดยจากความยอดเยี่ยมทั้งหมดที่ว่ามานั้นเบรนเดลเนี่ยได้ถูกเปรียบเทียบกับสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับทางเชอรี่อองลี หนึ่งในนักเตะที่หลายคนต่างก็รู้จักกันดี โดยโคโรมีสไตล์การเล่นเลี้ยงบอลที่เหนื่อยๆเรื่อยๆ แต่ครองบอลเหนียวแน่น อีกทั้งยังมีความเร็วในการวิ่งออกตัว ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้คล้ายคลึงกับการเล่นของเชอรี่อองลี อีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของศูนย์หน้าไว้สัมปีนี้ ก็ถือว่าความเป็นแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย และการทำประตูจากลูกกลางอากาศ นั่นคือทั้งหมดของคุณสมบัติของศูนย์หน้าที่หลายทีมต้องการในเวลานี้ แม้ว่าตอนนี้สัญญาของเบรนเดลโคโรนกับทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยังเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ในโลกของฟุตบอล การฉีกสัญญานักเตะทั้งที่เหลือสัญญากับสโมสรก็มีให้เห็นมาแล้ว นั่นหมายความว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเวลาอันอันนี้ก็ตามที ซึ่งตอนนี้ศูนย์หน้าฟอร์มดุรายนี้ต่างถูกจับตาทั้งทางอาร์เซนอล แมนยู และก็ Liverpool โดยเฉพาะปลายหลังนี้จะผู้จัดการทีมเองก็เอ่ยปากชื่นชม และชื่นชอบฝีเท้ารวมไปถึงยังจับตามองศูนย์หน้ารายนี้เป็นพิเศษกันอีกด้วย ซึ่งไม่แน่นะว่า มีอีกกี่ฤดูกาลข้างหน้าอาจจะได้เห็นศูนย์หน้ารายนี้มาเล่นฟุตบอลโลกในพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ในครั้งนี้ อาร์เนา ดันชูมาแนวรุกบียาร์เรอัลให้สัมภาษณ์เองเลยนะว่าไม่ปิดโอกาสในการย้ายกลับไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ซึ่งดาวเตะชาวเนเธอร์แลนด์ย้ายไปร่วมงานกับทางบียาร์เรอัลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และกลายมาเป็นกำลังหลักสำคัญของสโมสร นอกจากนั้นยังช่วยให้กระทางเยลโล่ซับมารีนเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครั้งนั้นในการให้สัมภาษณ์กับทาง The Atlantic กองหน้าวัยชาติแบบนี้ยืนยันว่าไม่ปิดโอกาสในการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกแม้ตอนนี้ตนเองนั้นมีสัญญากับต้นสังกัดไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยเขาได้บอกว่าคุณไม่สามารถปิดประตูในพรีเมียร์ลีกได้เลย ความสามารถในการแข่งขันที่สูงของประเทศ ทิศทางที่บรรดาแฟนบอลเป็นวิธีการที่ฟุตบอลได้ฝังแน่นในวัฒนธรรมของผู้คน โดยพรีเมียร์ลีกเป็นการประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ช่วงหลายเวลาที่เหมาะสมในช่วงดังกล่าว เหมาะสมในเส้นทางอาชีพของผม คุณต้องเปิดประตูให้กับสิ่งนั้นอยู่เสมอ ทางนี้มาก้าเชื่อว่าดาจูมามีแนวโน้มในการย้ายทีม ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าสถานการณ์ของสโมสรที่ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก นอกจากนั้นอูไนเอเมรี่ยังโยกไปคุมแอสตันวิลล่ากันอีกด้วย หลายทีมให้ความสนใจกองหน้ารายนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสีประกาศของเอเมรี่ที่พร้อมดึงไปร่วมทีมในอนาคตอันใกล้นี้ แอนดี้ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้าย Liverpool ยอมรับว่าตนเองผิดหวังกับการตกรอบคาราบาวคัพและกล่าวถึงผลงานโดยรวมนัดที่ผ่านมา ซึ่งหงแดงบุกปราชัยแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาด้วยสกอร์ สองต่อสาม ในศึกคาราบาวคัพรอบที่สี่ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้แชมป์เก่าต้องหยุดเส้นทางไว้เพียงเท่านี้ โดยเขาได้บอกว่ามีหลายเรื่องที่ออกมาดี สร้างโอกาสหลายครั้ง บางครั้งพวกเรานั้นดูดีในการเล่นบอล แต่ว่าก็มีความผิดพลาดเช่นเดียวกัน มันเป็นเกมแรกของพวกเรา หลังจากขายหน้าไปนาน และไม่บ่อยนักที่เกมแรกของคุณต้องดวลกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเราต้องการอยู่ในรายนี้การนี้ต่อไป พวกเราผู้รู้ถึงความหรรษาที่มันมอบให้กับพวกเราเมื่อซีซั่นก่อนนะ และมันผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้คุณพิจารณาสิ่งที่ต่างๆมากมาย คุณจะสามารถรับสิ่งที่ดีหลายอย่างเข้ามาได้ มันเป็นเกมที่ดี นักเตะทั้งสองฝ่ายยืนหยัด พวกเราเพิ่มเกมของตนเองขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง พวกเราเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีพอ เป็นฝ่ายตามหลังฟาบิโอ คาร์บันโช ทำประตูที่ยอดเยี่ยม พวกเราตามหลังในต้นครึ่งหลัง ตอบสนองกลับได้ทันที มีโอกาสสองครั้ง ฉะนั้นก็เสียประตูและก็เตะมุม มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ ห้องแต่งตัวพวกเขาคงจะมีความสุขมากกว่าพวกเราในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ